มาเด้อจ้า ต้มมาม่าใส่เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองส่วนมากพวกเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังจ้า ที่เขาเจ้าเฮ็ด ทอดก็แซ่บเดะ ทอดชุบแป้งทอด กินกับข้าว กินเล่นก็แซ่บ บางคนเขาเจ้าเอาไปป่น ข้อยก็อยากรู้คือกันว่าป่นเป็นจั่งใด อันนี้ต้มใส่มาม่าก็แซ่บอีกสไตล์หนึ่ง